สวัสดีครับผม
สวัสดีมิตรชาวตกปลามาเจอกับทีมงานสายขิงอีกเช่นเคย
วันนี้ ให้อาจารย์พานำเที่ยว วันนี้เราจะไปไหนกันครับอาจารย์
แถวคลองเปรมครับไปล่าปลานิล
เห็นเขาว่าหมายดังหมายดัง
หมายดัง ดังนี้เราต้องไปก่อนดังปุ๊บเราต้องไปปั๊บไม่ให้ดังตั้งนาน
ไม่รู้ว่าจะได้กินแห้วหรือเปล่า <laughs> ไปครับเดินทางกันครับ ตอนนี้มาถึงคลองเปรมฮะ
นะครับด้านหน้าเต็มคลองนะครับเราจะ ลงจุดไหนวะเนี่ยเฮียเอ้ยมีแต่ มือฉมังกันเลยเฮียเต็มคลองเลยสัตว์
วัดฝีมือ วัดเหยื่อวัดเหยื่อเหยื่อใครเด็ดจะได้
ป่าโลกๆเราแหวกเลยวะล่ะมันจะไม่มีที่คนตกหรอกป่าโลก
และตอนนี้มาถึงหมายฮะ เลือกที่ลงแล้ว อาจารย์อ๊อฟเป็นไงบ้างครับหมายนี้
ขนของลุย วันนี้คนเยอะ
คนเองลูกศิษย์นั่งดูอาจารย์ ใส่ไปบ้างครับผมอาจารย์ เริ่มการผสมเหยื่อแบบสดๆเลย หมายแรกมอบให้กับอาจารย์เลยฮะ
เหี้ยเบ็ดงอเลย
อาจารย์อย่าลีลาเดี๋ยวมันหมดเวลาก่อน
ไปเปลี่ยนเบ็ดใหม่เลยวะเนี่ยโอ้โหเบ็ด งงว่ะ
เมื่อวานผมก็ใส่ไปประมาณนั้นนะครับ
ก็ปักเบ็ดใหม่แล้วอ่ะ หมดเลย กูจะวัดปลาติดได้ไงเนี่ย เหี้ย ติดต่อไว้ครับ
เอาก่อนเลยนะอาจารย์
เน้นต่อไม่เกรงใจใคร
เหยื่อเลย
นี่แหละไม่ใช่แม่น้ำไอ้หนุ่ม มึงไปดูของเขาเขาใส่น้ำแค่วักเดียวอีกอยู่ในช่องอะ ตีไป บุ้งขึ้น ตีไปตุ้มมันจะ มาแล้ว ไอ้เขียวก็เหรอไอ้เขียว มาน้ำ
ผ่านไป ชั่วโมงหนึ่งแล้วยังเงียบครับ สงสัยไม่ตอดอะสงสัยไม่หิว รอจนท้อ
ไม่เด็ดไงวะ
จ้าครับเหยื่อไม่เด็ดเลยไงฮะ
ไม่ใส่
เดี๋ยวรอดูอีกสักครึ่งชั่วโมงถ้ายังเงียบๆเดี๋ยวย้ายหมายต่อครับ จังหวะนี้ย้ายที่แล้วปลาก็ยังไม่แดก
เมื่อคนไม่มีแล้วก็จัดเลย
ไม่ได้ด้วยเลขเอาด้วยกลเนอะ เดี๋ยวเราชมผลงานครับผม ขอสัมภาษณ์อาจารย์นะครับวันนี้รู้สึกยังไงฮะ
รู้สึกว่าโอ้ดีครับปลาขึ้นดีมากเลยแต่ว่าไม่กินเบ็ด
ไม่แดก
ไม่เสียเบ็ด สักคนเลย คนเยอะเกินครับโอ้โหแน่นแน่น
แน่นๆแต่ปลาไม่กินเลย
คนแน่นแน่นเลยเพราะว่ามันเหยื่อ ไม่รู้เราต้องไปหาสูตรใหม่นะคุณยศ สูตรนี้ไม่ work ตาคนเนี้ย กินแน่
หนีกลับบ้านแล้วครับวันนี้
กลับบ้านแล้วไปต่อ
สรุป กินแห้วครับ
เจ้าพระยา
เดี๋ยวไปเก็บ
ที่เด็ดเราดีกว่า
เดี๋ยวไปเก็บภาพ
เจ้าพระยาดีกว่า
เจ้าพระยาเก็บตกครับผม นะครับ
ลมพัดสายเปล่า เอ้ยมาน้ำเอ้ยมาน้ำเอ้ย เนี่ยมาตั้งแต่เช้า นั่งถึงได้ 4-5 โมงเลยพอน้ำขึ้นแล้วมันก็ลงพอดี
เช้าเช้าหน้าตก
วันนี้ว่าไงอ่ะ
ขึ้นตอนเที่ยง
9 โมงเลยมาเลย
ก็เช้าว่าเช้าก็แดกนี่เนี่ย
เก้าเก้าไอ้เก้าไอ้เฮีย
โอ้
เอาดิ ขึ้นนำแล้วเนี่ย เอาดิเอาแล้วครับเดี๋ยวมาเมื่อกี้ใครจะขึ้นก่อนกันใครจะขึ้นกันลองน้ำแดงลองน้ำแดงกันลองน้ำแดงลองน้ำแดงลองน้ำแดงครับอ๋อเขาวัดแข่งกันแล้วคู่นี้สูสีใครขึ้นมาก่อนโอ้เสียยศนะครับ โชว์หน่อยโชว์หน่อย ขิงไหมเนี่ย อ้าวเอาเด้ ไอ้เหี้ย
กูจะท้าพนันอยู่แล้วแต่กูคิดว่าแม่งได้แน่เลยเฮีย
ลองน้ำแดงลองน้ำแดงหมุนมาลองน้ำแดงแหวกไว้ปลาดุกปลาช่อนหายหมด เอาละครับปลาไหนจะขึ้นมา ปลาซิวปลาสร้อยปลาสร้อยปลาหมอ ถึงจะเป็นปลาโลมาเราก็นับหนึ่งเหมือนเดิม มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับโยกย้ายโยกย้ายครับกระมังน้อยตะเพียนครับ
ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับรอบๆ โอ้โห
ตะเพียนหนึ่งตัวสวยงามครับ
อร่อยไหม
ทำไมไม่ชวนน้องก้อยไปดูหนังอะไรบ้างวะไอ้เบ้เหี้ย
ถ้ามึงไม่เอาเงินมานะ ลูกมึงจะท้องแตกตายใน2 วินาทีนี้กูบอกไว้ให้กูจะให้มันกินจนท้องแตกตาย มึงจะเอาเงินค่าไถ่200,000มาให้กูหรือไม่งั้นลูกมึงจะท้องแตกตายนะ
ฝากไว้คิดนะ
ฟังไว้ให้ดี
อร่อยไหมโบ้
บอกดิเอาเงินมาประกันหนูด้วยพ่อ
งั้นหนูอิ่มนะ
ข้าวติดปากเต็ม กิน แต้มของวันนี้ครับ ของเปรมไม่ได้เลย มองเห็นป่าวะ3-4 ตัวฮะ จากเจ้าพระยา เดี๋ยวไว้พบกับ EP หน้าครับผม ส่วนรายการนี้ยังไม่รู้ว่าชื่ออะไรดี รายการอะไรดีพี่ พาขิงแล้วกันนะ โอเคครับผมไว้เจอรายการพาขิง EP หน้าครับผม บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
วันนี้พอได้กินอยู่ จุ๊บจุ๊บ
พอได้ลาบพอได้ลาบ